When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและ FC ทั่วโลก วันนี้ข่าวดังมาแรงค่ะ ไม่พ้นเปิดรับบริจาคอ้างว่ามาช่วยในคดีน้องชมพู่นะคะ คืออ้างตัวว่าเป็นตำรวจด้วยค่ะ อ้างตัวว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย แถมยังได้รถตู้คันหนึ่งนะคะ รถตู้คันนี้ราคา 400,000 บาท ซึ่งบอกว่าตัวเองได้แชทกับสาวต่างประเทศ FC ฝ่ายแม่น้องชมพู่ผู้ใจบุญ ได้ซื้อรถตู้ให้ค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ได้จับตัวได้ แต่ยังปฏิเสธอยู่นะ ไปฟังข่าวกันเลยค่ะ ขอบคุณข่าวช่อง 8 นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ตำรวจด้านซ้ายมือนะฮะแล้วคนที่ทำเนี่ยก็นายคนนี้ฮะ
ครับ
นายพรเทพพุ่มสะอาดหรือเดี่ยววัย 45 ปีซึ่งอ้างว่าเป็นชุดสืบสวนคลี่คลายคดีน้องชมพู่ ไปเรียรายเงินจากแฟนคลับแม่ของน้องฮะคนหลงเชื่อโอนเงินให้หลายแสนบาท ตำรวจเนี่ยไปรู้เบาะแสว่านายคนนี้มีพฤติการลักษณะนัดแนะนะฮะ คนเนี่ยเข้ามาโอนเงินให้แล้วก็เลยเหมือนกับ นัดแนะนายคนนี้นะฮะให้มาแสดงตัวแล้วก็ควบคุมตัวเพื่อสอบปากคำนะครับ หนึ่งในผู้เสียหายคือคุณธีรพล ก็มาชี้ตัวแล้วก็บอกว่าเป็นแฟนคลับของฝั่งแม่น้องชมพู่ โดยในกลุ่มมีสมาชิกประมาณ 6,000 คน ซึ่งผู้ต้องหาหลอกว่าเป็นตำรวจนะฮะแล้วนำป้ายของตำรวจมาแขวนคอแล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลจนทำให้มีผู้หลงเชื่อโอนเงินให้กับนายคนนี้ โดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มที่บอกมี 6,000 คนเนี่ยโอนไป 300,000 กว่าบาท ส่วนใหญ่ผู้เสียหายจะเป็นผู้หญิงแล้วก็อยากจะช่วยเหลือฝั่งแม่น้องชมพู่ในการคลี่คลายคดี แต่ตัวเองไม่ได้ถูกหลอกเพราะเห็นความผิดปกติของผู้ต้องหาก็เลยท้าทายให้ไปเจอที่สถานีตำรวจภูธรมุกดาหารแต่ถึงเวลาปุ๊บปรากฏว่าไม่ได้ไปฮะ
อืม
ก็เลยยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ ส่วนตำรวจจังหวัดมุกดาหารนะครับก็บอกว่านายคนนี้ไม่ใช่ตำรวจแน่นอน จนไปพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับคดีเช่าซื้อรถก็เลยนำข้อมูลมาแฉเพื่อเป็นประโยชน์ไม่ให้มีผู้ถูกหลอกเพิ่มเข้าไปอีก
ครับ
แล้วก็อยากให้ผู้เสียหายถ้าเกิดใครโอนเงินให้นายคนนี้แล้วนายคนนี้อ้างว่าจะเอาไปให้แม่น้องชมพู่เนี่ย ก็ออกมาแจ้งความนะโทษมันก็จะได้หนักขึ้นเพราะว่า
ครับ
ต่างกรรมต่างวาระมันก็เป็นกระทงกระทงไป
อืม
ส่วนนายพรเทพผู้ต้องหาอ้างว่าต้องการนำเงินที่บริจาคจากแฟนคลับ ของแม่น้องชมพู่ไปร่วมทำบุญทอดกฐินปฏิเสธด้วยว่าไม่ได้นำเงินไปใช้ส่วนตัวฮะ
ครับ
แล้วก็ยอมรับผิดในส่วนที่อ้างว่าเป็นตำรวจชุดสืบสวนของมุกดาหาร ส่วนเงินที่รับบริจาคมาบอกว่าได้ยอดประมาณ 100,000 กว่าบาทอันนี้ขัดกับของ ฝั่งแฟนคลับแค่คนเดียวแล้วฮะที่บอกว่าในกลุ่มเขาเนี่ย300,000 กว่าบาท
อืม
นี่ แล้วบอกว่าได้นำเงินไปมอบให้กับวัดในจังหวัดเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ไม่ใช่มุกดาหารด้วยฮะ ไม่ค่อยเกี่ยวกันเลย นี่ นอกจากนี้ยังมีรถตู้มูลค่า 400,000 บาทที่ตำรวจยึดเป็นของกลางผู้ต้องหาบอกว่าได้มาจากการคุยแชทกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นแฟนคลับของแม่น้องชมพู่ที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็โอนเงินมาให้ โอ้รถตู้เลยนะฮะ
ครับ
ทางด้านของรักษาการผู้บังคับการนครบาล2ก็คือพลตำรวจตรีอัศวชุตินุชพุ่ม ที่มีการจับกุมเนี่ยอยู่ในพื้นที่สน.สุทธิสารนะฮะบอกว่าจากการตรวจสอบแล้ว พบว่านายคนนี้ยังคงให้การภาคเศษ ซึ่งเป็นสิทธิ์ที่จะทำได้แต่จากการสอบสวนตำรวจมีหลักฐานเพียงพอที่จะแจ้งข้อกล่าวหา3ข้อ คืออ้างเป็นพนักงานตำรวจอันนี้ยอมรับใช่ไหมฮะ
ครับ
2พรบคอมพิวเตอร์ แล้วก็3ข้อหาฉ้อโกงอันนี้ไม่ยอมรับนะฮะซึ่งต้องไปดูว่ามีผู้เสียหายมากพอที่จะแจ้งความเพิ่มเติมหรือเปล่า โดยก่อนหน้านี้แม่น้องชมพู่ก็เคยประกาศว่าจะไม่เปิดรับบริจาคจากแฟนคลับ ดูข่าวช่อง 8 แล้ว ฟังให้ดีนะฮะฝั่งของแม่น้องชมพู่ ประกาศไปว่าจะไม่เปิดรับบริจาคจากแฟนคลับเพื่อสู้คดี เพราะทีมทนายที่มาช่วยก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายในการทำคดี โดยยังบอกอีกว่าถ้ามีการเรียกรับเงินบริจาคแสดงว่าเป็นมิจฉาชีพ
อืม
นี่
ฟังแล้วน่าจะเข้าใจนะคะ แม่น้องชมพู่พูดชัดเจนนะคะ ว่าไม่เปิดรับบริจาคเงินช่วยเหลือในคดีใดๆทั้งสิ้น ถ้าหากใครเปิดรับบริจาคแสดงว่าเป็นมิจฉาชีพ ก็แจ้งความจับได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าเวรกรรมมีจริงนะคะทำอะไรไว้ทำผิด มันหนีความจริงไม่พ้นนะคะ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาก็เอาจริงนะคะ แจ้งความมีคนแจ้งความมาเจ้าหน้าที่ก็ต้องตามสืบตามจับให้จริง หากใครทำก็เตรียมรับได้เลยค่ะ เพราะว่าทำจริงมันก็จับได้จริงสืบได้จริง เพราะมันมีที่มาที่ไปนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ใครทำดีก็ขอให้มีความสุขไปดูนางพาชมสวนทัวร์ กันเลยนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ นางมาให้อาหารปลานะคะ เสร็จแล้วนางก็พาชมสวนถั่วค่ะ สวนถั่วเห็นไหมคะ สวยมากค่ะ บรรยากาศดีดีแดดนะคะที่นี่นะคะ ไม่ร้อนมากเกินไปค่ะ แดดนะ มันจะ อากาศพอดีเย็นสบาย เย็นสบายด้วยซ้ำค่ะ ถ้าเดินเข้าในป่านะคะ เดินในป่านี่จะอากาศเย็นเลยค่ะ แต่ถ้าออกมาข้างนอกอย่างนี้ก็ รู้สึกว่าอุ่นนะคะ หรือถ้าตากแดดนานๆจริงๆก็จะร้อนนะคะ แต่ก็ไม่ร้อนเยอะนะ เพราะมันไม่ร้อนเยอะมันเย็นค่ะ นี่ค่ะ สวนถั่ว และนางพาดูแม่น้ำนะคะ แม่น้ำที่มีปลาซิวมีกบด้วย แต่นี่น้ำมันขึ้นเยอะเพราะว่าไอตัวกระตอกมันทำรังในน้ำค่ะ มันทำรังในน้ำเนาะ ไปดูกันจ้ะ นี่ค่ะ จะเป็นแม่น้ำล้อมรอบ เต็มไปหมดเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยรอบไปเลยค่ะ รอบที่เนี่ย รอบที่แล้วก็มันก็จะไหลเป็นลำธารเนี่ยไปเรื่อยๆจนรอบหมู่บ้านไปเรื่อยๆจนลงแบบแม่น้ำสายใหญ่ไปเลยอะ่ะ แล้วก็นี่คือสวนถั่วโน่นลิบลิ่วนนบ้านค่ะ สวนถั่วนะคะ แม่น้ำมันก็จะคดโค้งไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่เราก็จะคดโค้งมานี่ค่ะ คดโค้งไปเรื่อยๆค่ะ ดูไปดูตรงนี้นะ อีตัวกระตอกมันกั้นเขื่อนน้ำเลยเยอะทุกปีมันน้อย มันน้อยนางก็ได้เก็บเทาเก็บสาหร่าย แล้วก็ได้ดูลูกกบปลาซิว อันนี้น้ำมันเยอะมากนะคะ น้ำมันเยอะ น้ำมันเยอะนี่ค่ะ เพราะว่าตัวกระตอกมันทำรังในแม่น้ำแล้วมันกั้นเขื่อนไว้ก็เลยแม่น้ำเยอะค่ะ ลมแรงค่ะ ลมมันแรงนะคะ มันก็จะเปิดหัวล้านของนางนะคะ <laughs> เอาผมหน้าม้ามาปิดไว้ก็ไม่อยู่นะคะ เพราะลมมันแรงนะคะ <laughs> ลมเอ้ยลมแรงนะคะเดี๋ยวนางพาเดินดูสวนถั่วดูแม่น้ำนะคะ ไปเรื่อยๆ ดูตัวเองด้วยเห็นไหมคะ แม่น้ำคิดฮอดบ้านเก่าที่เราจากไกล ที่มาจากไกล หลับตาแล้วคิดถึงบ้าน อยากกลับบ้านเรา ร่วมกันกินข้าวสักจานบ๊ายบายจ้า
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again.
Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can.